กล่องสีฟ้าหลังพี่คืออะไรครับ กล่องไหนครับ นี้ หรือนี้ อยากดูอันนี้ไหมล่ะอ่ะ กลัวอะไรเนี่ยไหล ขออีกนิดเดียว ชวนพี่นัทมาคุยไหมคุยได้ครับมนัสนั่นอยู่ในคิวผมอยู่แล้ว ผมว่าสาระสำคัญสำคัญครับ เพราะเวลาพี่กึ่มๆมันเดือดดี ตกลงอันไหนสำคัญ ขอบคุณครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ MSI เห็นว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมในเกาหลีแต่มาชื่อเสียงแปลกๆเพราะศูนย์ซ่อม SV ในไทยอ่ะเสียดาย ผมถึงพูดไงเมื่อกี้ ว่าไม่มีองค์กรไหนอยากจะให้บริษัทตัวเองโดนด่าหรอก มันต้องมีเหี้ยอะไรมากกว่านั้น อ้าวเคสเรายังวางอยู่นะครับเพราะว่าประเด็นของเราคือเคส ส่วนกล่องฟ้าข้างหลังอ่ะหยิบให้ดู ขำๆเผื่อจะได้นึกถึงกันใครที่เกิดทันใครที่ทันเล่นหรือใครที่ทันเห็น บอกกันนิดนึง ของอยู่บ้างก็ไม่รู้ เฮ้ยอยู่ว่ะเฮีย อาจจะเป็นการพรีวิวเดี๋ยวให้จาเปลี่ยนกล้องก่อน สนุกมึงได้คลิปสั้นอีก
ก็นี่แหละหลาย
เอามา รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่ง ซื้อคอมแถมเหล้าให้พ่อค้าได้ไหมครับพอแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เคยซื้อเบียร์ซื้อเหล้ารีเจนซี่นู่นนี่นั่นมาให้เวลาทำเครื่อง หรือเวลาเอาเครื่องมา service นู่นนี่นั่นไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับพอแล้ว กล่องข้างล่างกล่องหูฟังกล่องนี้แหละใช่ไหม นะพร้อมนะ โอเค บอร์ดตัวนี้ย้อนเวลากลับไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปี 2545 21 22 ปี ประมาณนั้นอะช่วงที่ผมเล่น บอร์ดตัวนี้มีแบรนด์ชื่อว่า DFI ครับ และตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษคือเป็นรุ่น LAN Party ชื่อรุ่นนะ LAN Party UT แม่งเป็นตัว ที่สามารถคุณใส่ไฟ backlight เข้าไปในเครื่องอะเมื่อก่อนเขาเล่น feeling backlight แล้วเครื่องบอร์ดตัวนี้แม่งจะเรืองแสงขึ้นมา เจโต้โคตรโหด chipset nForce 4 chipset ของ NVIDIA เลยครับที่เป็น controller มึงดูสภาพกล่องดิ บอร์ดตัวนี้ผ่านศึกมาหนักมากอันนี้คือหนึ่งในเมนบอร์ดที่ผมชอบมาก นะครับเมื่อก่อนเล่น Overclock CPU Overclock RAM ก็คือบอร์ดตัวนี้เป็นหลักจริงๆผมจะมีบอร์ดตัวอื่นด้วยไอ้พวก A-bit ก็ไม่สนใจโอ้โหไอ้เหี้ยดูดิ ดูไส้ในดิจ้า
สูตรเนี่ย
แม่งคือสูตรอะไรรู้ป่ะ
สูตรว่าของ
สูตร overclock ที่ต้องจดเพราะว่ามันจะมีค่าที่มันเจ๋งอยู่อันเนี้ย โอ้โหเหี้ยเหลืองปัด นี่ มีสเปคด้วย Athlon X2 3008 พัท โอ้อันนี้แม่งเก่าจัดเลยอ่ะ เนี่ยผมมีค่าแรม TCL นะครับ TRC TRDD ก็คือ CL มันจะเป็น DDR1 บัส500มั้ง จำไม่ได้แล้วว่า เนี่ย G Skill 2 Gig BH 2 GB HK รหัสชิปรหัสตัวเม็ดแรมต้องไล่ตัวในเท่าไหร่ตัวนอกเท่าไหร่ ผมมี2แผ่นด้วยเฮียดูสีกระดาษดิ อย่างหนอนเนี่ยมีบอกไฟเลี้ยง V-Core ไฟเลี้ยงชิปเซ็ตอะไรยังไงได้คะแนนเท่าไหร่อย่างนี้เลย ดูดิ โอ้โหเอาดูเมนบอร์ดแล้วกันโอ้ยเฮียกล่องแม่งสนิมแดกกระดาษแล้วอะ โอ้โหดูถุงดิสัตว์ บอร์ดตัวเนี้ยโดนทั้ง LN2 โดนทั้งไดไอซ์น้ำแข็งแห้งโดนทั้งน้ำ ทุกอย่างอะวัสลีนโดนหมด PCB ไม่แอนเลยเดี๋ยวผมดูผมใช้บอร์ดเก็บบอร์ด เห็นปะ PCB ตรงแนว ทั้งที่โดนทั้ง pot โดนทั้งชุดน้ำโหดๆโดนทั้งบล็อกน้ำแบบไทยประดิษฐ์ อ่ะดูตัวเมนบอร์ดนะครับ ซ็อกเก็ตตัวเนี้ย โอ้โหผมจำซ็อกเก็ตไม่ได้ว่ะอ่ะเป็น939เป็น939ของ AMD CPU ที่ผมใช้นะวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้ตัว Opteron กับบอร์ดตัวนี้ สล็อตแรมอยู่ข้างบน DDR เฮียอะไรแล้ว <laughs> จำไม่ได้ว่ะ ถ้าผมดูจาก step ของการเซตแรมมานะมันน่าจะเป็น DDR1 นะ โห20 ปีแล้วกูลืมว่ะเดี๋ยวดูสเปคหลังกล่องแป๊บ โอ้โห ตุ๊ดสเปคสล็อตแรมอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยหาไม่เจอ หาไม่เจอแล้วผมก็จำไม่ได้ เราไม่เป็นไร สล็อตแรมเนี่ยจะเป็นสีเหลืองกับสีส้ม <coughs> ไอ้เหลืองกับส้มเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็น Dual Channel 1 Channel 2 นะครับ ส่วน สล็อตต่างๆที่เห็นเป็นสีเหลืองเนี่ย เวลาโดนไฟที่เป็น backlight อ่ะ มันจะเรืองแสงขึ้นมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน Heatsink chipset มาก่อนดูโง่ๆแค่นี้ โง่ๆเลยโง่ๆมากๆด้วย นะฮะ มีอะไรอีกอะ พอร์ตไฟเลี้ยง24 pin ดู มันเป็นสีใสๆขุ่นๆอยู่เลย นะครับแล้วไฟเลี้ยง CPU เมื่อก่อนอยู่ข้างๆนี้ ข้างๆไฟเลี้ยง24 pin เลย ข้างบนไม่มีนะ แล้วคุณดู capacitor บนเมนบอร์ด ก่อนจะเป็น capa แบบกระป๋องอะสีน้ำตาลอะ ซึ่ง capa กระป๋องแบบเนี้ย เนี่ย เมื่อก่อนอะถือว่าดีมากแล้วนะยังไม่มีนะครับ Solid Japan สีดำสีเงินนิชคอน Capacitor ไม่มีนะครับเมื่อก่อน นะครับแพงมากเมื่อก่อนตัวไหนที่เป็นบอร์ดตัว top แล้วเป็น capa แบบเนี้ย มันจะแพงมากอันเนี้ยเขาก็เลยเลือกใส่ capa โหดๆเฉพาะชุดภาคจ่ายไฟแล้วดูชุดภาคจ่ายไฟดิกี่เฟสเองอะ1 2 3นะครับแล้วคุณดู heatsink ของ MOSFET เมื่อก่อน MOSFET แม่งตัวเบิ่มนี่ heatsink MOSFET มีแค่1 2 3แน่นๆเมื่อก่อนมีแบบนี้ก็ถือว่าโหดสัตว์ร้อนจี ร้อนจีพี่จ๋า โอ้โหไอสัตว์เอ้ย หัวในการเชื่อมต่อ ฮาร์ดดิสก์ ใครเกิดทัน IDE ไหมครับ จามทัน IDE ป่ะ IDE อยู่นี่ครับ ตึ้งตึ้ง ฮาร์ดดิสก์ จริงๆอ่ะของแถมมันจะอยู่บ้านสระบุรีผมว่ะไม่ได้เอามาด้วยมั้ง มันจะเป็นสาย IDE สีเหลือง สีเดียวกับตัวซ็อกเก็ตนี้เลยเราไปเสียบฮาร์ดดิสก์ สายแพร อย่างเถื่อน SATA มีแล้วนะครับยุคก่อน SATA มีแล้วอันนี้ Molex 4 pin Molex 4 pin นี่เอาไว้ใส่ไฟเลี้ยงเพิ่มให้กับสล็อต PCIe ซึ่งสล็อต PCIe เขาจะเป็น Dual PCIe เป็น PCIe ยุคแรกๆเลย นะครับถ้าผมจำไม่ผิดแม่งจะเป็น 1.0 มั้ง ใช่ นะครับแล้วเวลาถ้าเกิดเราจะใส่การ์ดใบเดียวเนี่ย คุณจะต้อง สลับ jumper มันจะมีตัวคีบ jumper เพื่อสลับ ถ้าเกิดใส่การ์ดใบเดียวจะต้องสลับ jumper ให้อยู่ในตำแหน่งหนึ่ง ถ้าจะใส่การ์ด2ใบ Dual Slot จะต้องสลับ jumper อยู่ในตำแหน่งหนึ่ง โคตรมันมาก่อน พอด้านหลังมีเหี้ยอะไรบ้างอ้าวดู <laughs> มีแค่นี้เลย พอเชื่อมต่อด้านหลังครับ Back Panel ครับผมจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับ PS2 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดส่วนไอ้หัวแดงหัวเหลืองนี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าแม่งคืออะไรอ๋อ เป็นเสียงครับ นะครับ SPDIF in out in out SPDIF USB 2.0 สีดำอันนี้เป็น firewall มั้ง ถ้าจำไม่ผิด IEE มั้ง LAN มีเป็น Dual LAN ครับ LAN เมื่อก่อน กี่เมกไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้ว กล่องอีกแล้ว LAN เมื่อก่อนเป็น Dual LAN แต่ว่า Dual Gigabit LAN อุ้ย Gigabit LAN ด้วยเมื่อก่อนนะ1 กิก USB 2.0 อีก 2 3 4 นะครับเท่ากับว่า 2.0 เรามี 6 เมื่อก่อนไม่มีนะครับ 3.0 3.1 Type C ไม่ต้องหาเลยครับ แม่งโคตรโบราณหยิบมาดูทีไรก็ มีแต่ความ happy นึกถึงวันวาน และตรงนี้คุณดู สวิตช์ โหดปะล่ะ เถื่อนๆดิบๆสวิตช์เปิดปิด กับ reset ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนถ้าเกิดจะเล่น BIOS จะต้องเล่นยังไงแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมจำไม่ได้คือว่าตัวนี้แม่งมี Dual BIOS ด้วยป่ะไม่รู้ นานแล้วว่านานจริงๆสมัยผมยังวัยรุ่นอยู่เลย เมื่อก่อนผมเล่นยุคนี้ยุค Sempron ยุค Opteron ยุค 3008 พัด 2008 พัดอะไรพวกนี้ CPU AMD เมื่อก่อนมันแรง ผมเอาชุดน้ำ มาประกอบเข้ากับเครื่องแล้วเปิดบน test bed ลอยๆอย่างเงี้ยแล้วท่อสายยางปั๊มน้ำตู้ปลาลงถัง เมื่อก่อนอ่ะผมใช้บอร์ดตัวนี้ที่เป็นสีเหลืองใช่ปะถังน้ำผมไปซื้อถังที่เป็นสีเหลืองอ่ะถังน้ำพระ แล้วพ่อผมบ่นอ่ะพ่อผมเลยอ่ะพ่อแท้ๆเนี่ย บ่นว่าเล่นอะไรอ่ะ พ่อผมเป็น อาจารย์แกเป็นหัวหน้าภาควิชาหัวหน้าคณะ อยู่เทคนิคสระบุรีภาควิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เขาไม่ happy อยู่แล้วกับการที่ผมเอาคอมพิวเตอร์มา แล้วเอาน้ำ ไปวิ่งผ่านระบบไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เขาบอกผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ เขาไม่พูดกับผมแบบนี้เลยสักคำ พอเข้าใจนะพอเขาเข้าใจปุ๊บ มันทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้น นะครับณวันนี้พ่อผมไม่บ่นเลยครับ ก็ทำให้เขาเห็น เมื่อก่อนก็ฝืนนะเพราะว่าเงินที่เขา support ก็คือ <laughs> ไอ้เงินที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเงินที่มาจากเขาทั้งนั้นนะทั้งพ่อทั้งแม่อยากได้อะไรผมต้องขอเขาช่วงนั้นเด็กๆมันไม่ได้ยังไม่มีเงินนะเนาะ มันเป็นแบบนี้